สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น ดีมลีกซ็อกเกอร์นะครับ เข้าไปกันเลย โอ้เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อยเสียงดัง นี่ครับผมเล่นค้างไว้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน โอ้โห ไม่มีตัวเข้าใหม่เลยเอาครับ ผมจะให้ดูทีมของผมก่อนนะครับ ไม่รู้มีอะไรมั่งนะครับ โอ้โห ดูไม่ออกครับ กัปตันเราเหรอครับ โอ้โห วันนี้พี่ผมจัดเองนะครับ เป็นทีมเชลซีนะครับ มาครับ เริ่มเลยครับ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องดู บุกอย่างเดียวครับ โอ้โห พลาดพลาดพลาด ปึ๊บปั๊บ เอ้ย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  มึงจะนำกูใช่ไหม เฮ้ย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 ไปได้ครับ เปิดไกลครับ ปั๊บไปแล้วครับ 1-0ครับ ไปแล้วครับ ยิง ยิง โอ้โห ติดเซฟครับ โอ้โห โกเขาอัพมาดีจริงๆ โอ้ยอีพลาด ไปดิ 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 เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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  อะ อะไรวะ ไม่ใช้อารมณ์นะครับ ไม่ใช้อารมณ์ เดี๋ยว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 ลื่นครับ ลื่นครับ ปึ๊บ โอ้โห เราเซฟได้นะครับ โอ้โห โกเราก็ไม่แพ้ฝั่งนู้นนะครับ ไปครับ ไปแล้ว ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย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 อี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  โอ้โห โกเราดีจริงๆ ไปแล้วครับ เปิดยาว ปัง ไปแล้ว ปั๊บปั๊บ 1-0ครับ 1-0 1-0ครับ 1-0 โอ้โห ลูกสวยงามครับ ลูกเบาๆครับ แหม ดูครับ เปี้ยง เข้าไปแล้วครับ ผมจะเล่นแค่ อะไรนะ 2 ตานะครับ ไปแล้วครับ แข่งกับอีก2ทีมเท่านั้นนะครับ เอ้ย แข่งกับอีก1ทีมเท่านั้นนะครับ พูดผิด ไปครับ โอ้โห เปิดให้โกเชย เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับมงครับมงมงนี่ครับแหมมาแล้วครับ 2-0 ไหมครับ 2-0 ไหมครับ ไม่ครับ โอ้โหเสียดายมากครับ หุยมันส่งไวยังวะ ไปครับ แม่ ปาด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  วิววิวไปจะกัดบอลได้แล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ฝั่งใครได้ครับ อ้าวเราปิดโกไว้ก่อนเลยครับมงครับเปี้ยงไปครับ ไปแล้วโอ้โห มันเด้งว่ะ ไปแล้วครับโอ้โหตัดบอลมันตัดบอล พักครึ่งแรกครับ ไม่พักครับ ไปครับผมจะเล่นสูตรปวดหัวครับ สูตรนี้ตั้งชื่อโดยเฉพาะครับลิขสิทธิ์ ไปครับไปครับโอ้โหเฮ้ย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 ไปดิไปดิ ไปครับไปแล้วเปี้ยง ปับ เปี้ยงโอ้โหเปิดไกลครับเปิดยาวครับ ไปครับ อุ้ยล้ำหน้า ไปครับ ไปครับเปี้ยง เฮ้ย อะไรอีกวะ โอ้โห เปิดไกลครับ ไปแล้วอุ้ย ไปครับ ยิงครับ ไปครับ ไปครับ ไปแล้วโอ้โห อะไรอีกวะอ้าวเราได้ครับ เปี้ยง ปึ๊บเข้าไหมครับโอ้ไม่เข้าครับโกงรับได้ทุกลูกครับลูกไกลครับ ลูกไกลๆเรียบครับวงไกลครับ ไปแล้วไปแล้วครับ ผิด ปับ ปับไปแล้วครับ 2-0 ครับ 2-0 2-0 ครับ เจ้าเก่าครับ ไอ้นี่มันยิงได้ทุกลูกจริงๆของเขาดี ไปครับ ขี้เกียจดูครับเสียเวลา ไปครับ เราโอ้โหพลาด ส่ง ออกมาครับออกมาครับโกเตะครับ เตะออกทำไม ยิงไปครับ เปิดไปครับ ไปแล้วครับ ปึ้ง โอ้โห โดนชิงครับ ไปครับ ปึ้ง เอ้ย ไปครับ ไปต่อครับ ไปอีกแล้วครับ เล่นยากจริงๆ หืมอันนี้อีก เฮ้ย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  เฮ้ย เออโกโหดว่ะ ไปครับ อื้อ หือ ไปครับ เปี้ยง โอ้ หมดเวลาครับ ชนะครับ 2-0 ครับ มาครับ แข่งกับทีมครับ ช่วงนี้ป่วยด้วยครับ ขอเพิ่ม ทีมก่อนครับ ขอเพิ่มพลังตัวละครกันครับ ตัวนี้ก็โหดนะ แต่ อะไรอ่ะ มันไม่ใช่ของทีมเชลซีนะครับ อย่าไปลงครับ เพื่อนผมเล่นนี่มันชนะผมทุกตาเลยใช้ไอ้ตัวเนี่ย โอ้ วิ่งเร็วมากครับ มาครับ ไปครับ เอ้ย ตัวเรา อ้าว ชิบหาย ตัวเราเสื้อดำก็ไม่บอก ไปครับ วิ่งเร็วมากครับ ปึ๊บ โดนตัดบอลครับ ไปครับ 1-0 ไหมครับ 1-0 ไหม 1-0 ไหม 1-0 ครับ 1-0 แหม 1-0 ครับ ใครยิงครับเมื่อกี้ ไปครับ ลูกอย่างสวยงามครับ ยิงเปี้ยงเข้าให้ครับ ไปครับ
So the first goal today,
รีบชิงก่อนเลยครับ
player there.
ไปครับ
Hoping to get more. And the referee gets the game going again.
ไป ไปถึงครับ โดนตัดบอลกันครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิดไกลครับ
Got a chance just to regroup now.
ไปครับ แหม ไปครับ ไปครับ
Fabregas.
2-0 แหม เจ้าเดิมอีกแล้วครับ ของเขาดีจริง ไปครับ
And the crowd are well behind Their team now they've got their goal.
ไปแล้วครับ
Underway.
ไปแล้ว
Really well there.
โอ้โหฟาวครับ ได้ใบเหลือง
Card. He'll need to be careful now.
เนี่ยครับ จังๆครับ เปี้ยง หึงติด
We did really well there.
ไปครับ
Costa.
ยิงครับ โอ้โห กดผิดครับ
Goalkeeper.
เสียดายไม่งั้นนี่ 3-0 นะครับ จิ้มค้างครับ กดตัวเอค้างครับ
Oh, and dispossessed there.
เฮ้ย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  ไป ไม่ยุ่ง อย่ายุ่ง ไปครับ ยิงครับ
Assistants get
โอ้โห
That's well off target.
จิ้มค้างไว้ครับ โมงไกลครับ ไปแล้วครับ เฮ้ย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  โดนตัดบอลครับ ไป โอ้โห เปิดแรงเกินไปครับ ถ้าเปิดเบาๆนี่มีสิทธิ์นะครับ โอ้โหพลาดพลาดพลาดครับพลาดครับ เปิดไกลครับ ไปอีกแล้ว อ้าว
Just offside. He was offside.
ล้ำหน้าใช่ไหมครับ
Let's have a look at that one again.
ปุ๊บปุ๊บปั๊บเอาไม่ทำงาน ไปครับ
He's onside here.
ปิดครับ
And he's
เปิดไกลครับ
his team heads into safety.
ไปแล้วครับ ไปแล้ว3ครับ ยิงครับ โอ้โห อีกนิดเดียวครับ
Let's take another look.
เจ้าเดิมอีกแล้วครับ
Official has indicated 1 minute.
กดค้างไว้ครับ กดค้างไว้เลยมงไกลโอ้โห พักครึ่งแรกครับ
To do their work.
เสียดายมากครับ ไปต่อครับ ไม่พักครับ ขี้เกียจ
Well, let's see if the losing
ไม่เหนื่อยนะครับ เพราะไม่ใช่ร่างเราครับ ไม่ใช่ตัวเราครับ ตัวเกม เราไม่ต้องไปกลัวครับ
Still 45 minutes to play.
ไปครับ ส่งครับ
Nice
ไปต่อครับ
This team
ไปแล้วครับ 3 3 0 3 0 โอ้โห
No messing about there. Clean finish.
ไปต่อครับ ดูครับ ส่งฟึบฟับฟึบฟับ ยิงเปี้ยง 3-0 ครับ ต่อครับ
Flying in here, and he'll be chuffed with adding another.
ไปครับ เผื่อพุ่งตรงครับ
They've got
วิ่งเร็วมากครับ
to keep it.
โดนตัดบอลก่อนนะครับ
Need to have their composure.
ไปแล้ว
There. What a lovely crossfield pass.
เปี้ยง เปี้ยง โอ้โหส่งผิด เสียดายมากครับ
Good interception.
ไปครับ ไปครับ หูฟาวครับ
Played back for an earlier foul.
นะครับ ได้ยิงจุดโทษเปล่าครับ โอ้โห เต็มเต็ม อ้าวจุดโทษครับ เปี้ยง โอ้โห
Taken.
โก super save ครับ ลูกค้างครับ เตะไกลครับ มาแล้ว โอ้โห ไปต่อครับ จิ้มไกลครับ อ่ะเฮ้ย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  เฮ้ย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  โอ้ย โกเราเหนียวจริงครับ อ่ะโอ้โหแม่งได้มุมเลยว่ะ ปิดในโกก่อนครับ เฮ้ย ไปครับมาเยอะขนาดนี้ได้มุมอีกแล้วครับ แหม อะไรวะ ไปครับเปิดไกลครับแม่งเปี้ยงเปี้ยง 4-0 ครับ ไปแล้วครับ 4-0 ครับ 4-0 4-0 4-0 ครับ เต็มเต็มครับคนเดียวครับ คนเดียวเต็มเต็มครับ ติดครับ เอ้ยโดนตัดบอลน่ะ อ๋อ อะไรวะ เปี้ยงไปไกลครับ เอ้ย อะไรพี่ ไปครับเฮ้ยติดติดติด อือหือ ไปดีครับ ไปแล้วครับโอ้โห ทด3 นาที ยังไงก็ชนะครับ อุ้ยเกือบฟาวครับเกือบฟาวครับ
Oh, it's tight, but a good call by the referee's assistant.
ยิงเปิดไกลครับ โอ้โห
Lambert picks it up.
เข้าครับ โอ้โหหมดเวลาครับชนะครับ โอเคครับ
Win for this team. Great performance by this player. He fully deserves to be named
ชัวร์ๆครับ ไปครับ โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับแล้วอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ